สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนมากดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงชะตาของชาวราศีเมษกันนะคะ ประจำปี 2023 ค่ะว่า ปีนี้เงินงานสุขภาพความรัก โชคลาภต่างๆ จะเป็นเช่นใดบ้างนะคะ หมอควีนจะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดวงชะตาแล้วก็นะคะดูดวงแบบภาพรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดค่ะ พร้อมแล้วเรามารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในปีนี้นะคะดวงชะตาของชาวราศีเมษค่ะ ลัคนาเมษนะคะ จะเป็นเช่นไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ หมอควีนเลือกได้ไพ่สามเหรียญสามเหรียญสิ่งที่ท่านนึกคิดหรือนะคะ หลายๆท่านเลยอาจจะกำลังวางแผนที่จะเอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจนะคะ หรือว่านะคะรอเงินก้อนอะไรก็ตามแต่ถ้าถามว่ามีเกณฑ์มีลาภลอยหรือว่าได้เงินบ้างไหมมีนะคะ บางท่านได้โชคลาภได้จับเงินก้อนใหญ่ บางท่านก็นะคะจำนวนเล็กๆน้อยๆแต่ได้มาเรื่อยๆ บางท่านนะคะได้รับของขวัญของถูกใจนะคะ ได้รับเงินพิเศษ เรียกว่าดวงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ของชาวราศีเมษค่อนข้างจะเฮงปังนะคะ ค่อนข้างมีผลตอบรับที่ดีเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ มาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของนะคะห้าไม้เท้า แน่นอนค่ะ ปีนี้นะคะ ปี 2023 ชาวราศีเมษหลายๆท่านเลยรู้สึกเหนื่อย มีการต้องดิ้นรนต่อสู้นะคะ อุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับการเงินที่ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปนะคะ บุตรหลานครอบครัววงศาคณาญาติอะไรต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลนะคะ เกณฑ์การยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน เดินทางไปสถานที่ไกล ไปเริ่มต้นทำงานใหม่หางานใหม่หรือว่านะคะ ต้องต่อสู้กับปัญหาเก่าๆที่มันยังไม่หมดไปค่ะนะคะ หรือว่าหนี้สินที่มันพรุงพรังขึ้นมา ก็เป็นได้เช่นกัน หลายๆท่านจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้านะคะ ในช่วงปีนี้ถือว่าท่านก็จะต้องเขาเรียกว่าแบกรับภาระหรือว่าค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ ปีนี้นะ แต่ถามว่าเหนื่อยตลอดเลยไหมไม่มีอะไรดีเข้ามาเหรอ อย่างเช่นไพ่ใบแรกคือการเงิน แต่ว่าในด้านของการงานและการรับผิดชอบค่อนข้างจะตัวท่านเองมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงค่ะ โอเคค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ เรามาดูกัน ได้ไพ่ 8ไม้เท้า การลงทุนหรือการตัดสินใจของตัวท่านเองในช่วงปีนี้นะคะสำหรับเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่ท่านเนี่ยต้องการ ทำหรือว่ารอคอยเนี่ยนะคะอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะมีการประชุมการนัดหมายในองค์กรในบริษัทในสายงานไม่ว่าตำแหน่งอาชีพใดนะคะที่ท่านทำอยู่ก็จะมีการ ได้รับการช่วยเหลือนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจะมีการนัดหมายนัดประชุมนะคะการมอบหมายงานหรือว่าการร่วมแรงร่วมใจกันในการทำ ธุรกิจการงานเหล่านี้ก็จะทำให้นะคะ งานที่ท่านทำเนี่ยขยายและเติบโตขึ้นได้ จะมีโปรเจกต์หรือว่างานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านเนี่ยได้ทดลองหรือได้ทำค่ะ มันเป็นแนวโน้มหรือมันเป็นสิ่งที่จะเป็นใบเบิกทางให้ท่าน สิ่งที่จะนำพาท่านให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น หรือนะคะความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านใดที่มองหางานก็จะได้งานนะคะ ท่านใดที่รอนะคะเกี่ยวกับงานก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือความหมายคือถ้ามีช้อย ให้ตัวท่านเองเลือกนะคะ ตัวท่านก็อาจจะ กำลังคิดอยู่วางแผนอยู่ในใจว่าสรุปฉันจะทำยังไง จะเอาดีไหมจะเลือกดีไหมนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ตั้งแต่เดือน ขออภัยค่ะเดือนมิถุนาขึ้นไปแล้วกันเนาะนะคะ ชาวราศีเมษระวังในเรื่องของการมีปากเสียงหรือนะคะ ระวังฟืนไฟเป็นต้นนะคะ จะออกจากบ้านก็ขอให้เช็คนะคะ เช็คไฟฟ้าเช็ค อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับไฟฟ้าหรือว่าแก๊สนะคะ เครื่องหุงต้มต่างๆนะคะ โอเคค่ะ หรือไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ หรืออะไรต่างๆค่ะ รวมถึงการมีปากเสียงกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะ เพื่อนบ้านที่อยู่รอบข้างก็ได้ในช่วงนี้รู้สึกว่าคนใกล้ตัวของท่านนะคะ จะดูอารมณ์หงุดหงิดหรือว่าดูใจร้อนนะคะ เป็นพิเศษเลยในช่วงปีนี้ค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ ไพ่ Justice ตัวคุณเองตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนที่ ตรงไปตรงมาค่ะนะคะ ถ้า สิ่งที่ท่านรอคอยในด้านกฎหมายนะคะ ก็จะเป็นไปอย่างค่อนข้างจะมีการสะดุดนะคะ ถึงตัวท่านเองเนี่ยขออภัยค่ะ ถึงตัวท่านเองนะคะ จะลงมือทำด้วยตนเอง จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา แต่ว่า คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับท่าน สังเกตได้เลยนะคะ ในช่วง ต้นปีหรือว่าช่วงหลังปีนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับนะคะ เอกสารการลงทุนร่วมกันอะไรต่างๆ มันจะเป็นอุปสรรคสำหรับท่านนะคะ หรือว่าในช่วงนี้ถ้าตัวท่านเองรู้สึกหงุดหงิดใจนะคะ ก็ให้หา อะไรทำนะคะ คลายเครียดไปอย่างเช่นนะคะ หาสถานที่โปรดไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ หรือว่า หากิจกรรมผ่อนคลายนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ดูหนังฟังเพลง หรือว่า นั่งสมาธิโยคะนะคะ ทานอาหารโปรดที่ท่านโปรดได้เช่นกันค่ะ ในช่วงปีนี้มันจะเป็นเดือนที่เป็นปีที่ร้อน แล้วก็มันเป็นช่วงอารมณ์ที่ค่อนข้างทำให้ท่านเนี่ยมา หงุดหงิดง่ายนะคะ หรือรู้สึกว่าอะไรต่างๆมันตึงนะคะ มันติดขัด มันเป็นปัญหาสำหรับท่านนะคะ ในช่วงนี้มีเรื่องราวอะไรให้คิดเยอะแยะนะคะ โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีของการตัดสินใจหรือการเดินทางไกลค่ะ สิ่งที่ท่านรอคอยไม่ว่าเดินทางต่างประเทศในประเทศนะคะ หรือว่าเป้าหมายที่ท่านเนี่ยอยากจะทำให้มันสำเร็จเนี่ยจะต้องรอคอยสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ หลายๆท่านรอที่จะเดินทางต่างประเทศก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งค่ะ มันมีอุปสรรคเข้ามาแต่ว่าจะได้จับเงินก้อนนะคะ การเดินทางไกลครั้งนี้ถามว่าถ้าไปแล้วนะคะ จะได้เงินไหมได้เงินค่ะนะคะ จะมีการ เหมือนที่บอกค่ะ จะมีการนัดหมายนะคะ การประชุม การพบปะ การจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ของชาวราศีเมษปีนี้นะคะ แล้วก็จะมีการทำอะไรใหม่ๆ การงานนะคะ การ ได้เจอเพื่อนใหม่ มิตรภาพใหม่ๆ รวมถึงนะคะ องค์กรใหม่ๆได้เช่นกันค่ะ การ จัดกิจกรรมบางอย่างพบปะสังสรรค์นะคะ หรือนะคะ การได้คนมาช่วยคิดนะคะ ช่วยออกไอเดียอะไรต่างๆ เป็นไปในทางที่ดีของท่านได้นะคะ แต่ว่าถามเรื่องการเงินยังตึงอยู่ค่ะ แล้วก็ถ้าหนี้สินนะคะ มี ได้คลายบ้างแหละ แต่ว่าก็ยังตึงสำหรับท่าน เรื่องราวความรักในช่วงปีนี้ชาวราศีเมษอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจ หรือว่าจะไม่ค่อยโรแมนติกหรืออบอุ่นมากสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะต่างคนก็ต่างแบบทำงาน ต่างคนก็ต่างวางแผนชีวิต ต่างคนก็ต่างแบบยุ่งนะคะของตัวเอง แต่ว่าให้หมั่นเติมความรักให้กันและกันสำหรับคนที่มีครอบครัว นะคะ ส่วนคนโสดก็จะรู้สึกเหงาๆเบื่อๆเซ็งๆ อยากไปเที่ยวนะคะ หรือว่า หาได้เจอคนคุยคนถูกใจ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ สานสัมพันธ์กันอะไรมากมายนะ สำหรับคนโสดก็ยังมีคนคุยเข้ามาเรื่อยๆ หรือรู้สึกเบื่ออยากอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของ ราชาถือไม้เท้า สิ่งที่ท่านคิดวางแผนไว้ในใจให้เก็บไว้เงียบๆ เขาบอกว่าถ้าชาวราศีเมษคิดจะทำอะไรเนี่ยมักจะทำด้วยตนเอง อยากทำเงียบๆ มักจะเซอร์ไพรส์คน หรือว่านะคะใช้ความคิดตัดสินใจ ตอกย้ำหลายๆครั้งนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยทำอะไรแบบวู่วามหรืออะไรง่ายๆนะ โดยเฉพาะปีนี้ท่านจะระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน การคบคน หรือว่าการทำสิ่งต่างๆในชีวิตของท่านค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูสรุปภาพรวมของชาวราศีเมษกัน หมอควีนจะทำคลิปไม่ยาวสักเท่าไหร่นะคะ เป็นสรุปย่อไม่ท่าน ดังนั้นนะคะในด้านสุขภาพ ช่วงปีนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันให้มากๆนะคะ พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ ระวังในเรื่องอาหารการกินแล้วก็อากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ บางท่านที่มีโรคประจำตัวโรคเก่ารุมเร้านะคะ ก็คือให้ ดูแลสุขภาพให้ดีในปีนี้อาจจะมีการ เข้าโรงพยาบาลนะคะ หรือบางท่านถึงขั้นผ่าตัดนะคะผ่าตัด หรือว่าเป็นโรคเก่านะคะเรื้อรังได้หมั่นดูแลสุขภาพสำหรับท่านที่ สุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะคะ แต่ก็อย่าได้ประมาทไปเนาะนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆ ในช่วงปีนี้ค่ะ ชาวราศีเมษสุขภาพมาหมอควีนให้จาก100คะแนนเนี่ยไปขึ้นไปอยู่ที่ 70-80 เลยนะคะ ส่วนเรื่องของการงานสังคม หรือนะคะธุรกิจการงานอะไรต่างๆ ก็ถือว่าค่อนข้างมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี และก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถามว่าไพ่กำหนดได้ไหมไม่กำหนดไม่ได้นอกจากตัวท่านเองเป็นผู้เลือกลิขิตชะตาชีวิตตนเอง เราดูไพ่เป็นแค่แนวทางเป็นแค่ไกด์ไลน์นะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ท่านผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ออกไปกินเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ร่วมงานมงคลต่างๆ ได้ชาวราศีเมษแล้วก็จะได้กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ รวมถึงการเฉลิมฉลองข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ปัญหาเก่าๆงานเก่าๆที่คาราคาซังอยู่อาจจะทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกเบื่อๆแต่ก็ถือว่านะคะ ท่านก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความอดทนและเข้มแข็งค่อนข้างสูง แต่ในช่วงปีนี้อาจจะรู้สึกว่ามันเบื่อๆเป็นพิเศษ อยากจะลองทำอยากจะค้นหา อาชีพใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆ ก็สามารถที่จะลงมือทำได้เลยนะคะ อาจจะมีประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างในช่วงระหว่างทาง แต่ท่านก็จะ ได้ประสบการณ์ในการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ ฝึกฝนตัวเองนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษปีนี้ทุกท่านเลยประสบความสำเร็จ มีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ รับพลังบวกเงินทองไหลมาเทมาดังที่ใจท่านปรารถนาและต้องการ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ